เจดีย์กระเบื้องเคลือบแห่งนานกิงเป็นสถาปัตยกรรมที่โดดเด่นที่สุดของนานกิงด้วยรูปทรงแปดเหลี่ยมมีเส้นผ่านศูนย์กลางฐานประมาณ สามสิบ เมตรมีทั้งหมด เก้า ชั้นและมีความสูงตระหง่านถึง เจ็ดสิบเก้า เมตร ซึ่งนับเป็นหนึ่งในอาคารที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศจีนณเวลานั้น โครงสร้างหลักขององค์เจดีย์ก่อสร้างด้วยอิฐประดับประดาด้วยกระเบื้องเคลือบหลากหลายรูปแบบและสีสันทั้งภายในและภายนอกผสมผสานกันระหว่างสีเขียวสีเหลืองสีน้ำตาลและสีขาวบริสุทธิ์ด้านนอกที่สะท้อนแสงอาทิตย์เป็นประกายระยิบระยับอย่างน่าอัศจรรย์ใจในตอนกลางวัน ส่วนในตอนกลางคืนมีการแขวนโคมไฟประดับมากถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ดวงรอบเจดีย์เพื่อส่องสว่างเจิดจรัสในยามค่ำคืน ภายในเจดีย์ตกแต่งด้วยของมีค่าเงินทองคำและอัญมณีจำนวนมากมีบันไดอยู่ตรงกลางวนจากพื้นขึ้นไปสู่ยอดเจดีย์ด้านบนที่ค่อยๆแคบลงด้วยขั้นบันไดมากถึง หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ขั้นโดยในแต่ละชั้นมีหน้าต่างทั้งหมด แปด บาน